เราถือว่าโครงสร้างพื้นฐานของเรานั้นไม่ได้พัฒนามา เป็นการลงทุนขนาดใหญ่มาหลายปีแล้ว แล้วก็การลงทุนพื้นฐานนั้นมีความจำเป็นที่เราจะต้องลงทุนในระยะยาว เพื่อที่จะได้วางอนาคตของลูกหลาน เพราะว่าการลงทุนนี้ต้องใช้เวลาในการวางแผน เราต้องการให้ยุทธศาสตร์นั้นลดการขนส่งทางถนนมาสู่การขนส่งระบบรางให้มากขึ้น นั่นคือเราอยากจะปรับสมดุล และการบริการดีก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมในเรื่องของค่าโดยสาร ความเหมาะสมในเรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน เทคโนโลยีที่ทันสมัยก็ต้องแลกมากับความปลอดภัยและความสะดวกให้กับประชาชน
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมบนรถไฟเที่ยวพิเศษเส้นทางหัวลำโพงหัวหินเพื่อหารือถึงแนวการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับระบบรถไฟไทย การพัฒนาบริการเพื่อผู้โดยสารการบริหารทรัพยากรของรถไฟ และการพัฒนาบุคลากร ให้พร้อมรองรับการขยายตัวในอนาคต โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างต้นแบบในการพัฒนาโดยมีรถไฟขบวนนี้เป็นส่วนหนึ่งในต้นแบบด้วยการนำสินค้าโอท็อปมาประดับตกแต่ง สร้างเอกลักษณ์ของคนในชาติ ขณะที่ผู้ว่าการรถไฟยืนยันความพร้อมการพัฒนาระบบรางให้เป็นระบบขนส่งหลักของประเทศ หากพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทผ่านสภา จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินทางโดยรถยนต์ไปกราบสักการะพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม หลังจากนั้นติดตามการทำงานของสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรี ที่อำเภอโพธารามพร้อมมอบนโยบายแก่คณะผู้บริหาร ถึงแนวคิดการจัดทำโซนนิ่งพื้นที่การเกษตรให้มีความเหมาะสม และเพียงพอต่อความต้องการของตลาด ซึ่งจังหวัดราชบุรีมีอ้อย หญ้าสำหรับเลี้ยงโคนม ข้าวโพดสำหรับผลิตอาหารสัตว์ หรือปรับพื้นที่ให้เป็นฟาร์มเลี้ยงโคนม จากนั้นเดินทางไปโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเยี่ยมฟาร์มโคนมพร้อมให้อาหารโคนมชมทัศนียภาพโดยรอบและฟังบรรยายสรุปถึงความเป็นพื้นที่ที่เคยแห้งแล้ง แต่หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พัฒนาพื้นที่เพื่อจัดทำเป็นโครงการทดลองด้านการเกษตร ได้ทำให้พื้นที่บริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งก่อให้เกิดความรักสามัคคีขึ้นในชุมชน ภารกิจท้ายสุดนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำลำธารประกอบด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญและมีคุณค่า โดยนายกรัฐมนตรีได้ปลูกต้นไม้เพื่อเป็นอาหารช้างในบริเวณอุทยานด้วยเจวลีวิจารณ์จิต NBT News Focus